โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กันในเกม Bleach Brave Souls กันอีกแล้วนะผมกันอีกเช่นเคยนะผม ซึ่งในวันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาตู้กาชาของ ภาคสงครามเลือดพันปีนะผมที่ผมได้กล่าวไว้ในคลิปที่แล้วนะผมว่าผมจะมาสุ่มกาชาในตู้ ของตู้กาชาสงครามเลือดพันปีนะผม ซึ่งวันนี้ผมจะได้มาสุ่มกันแล้วนะผมก็ได้ไปเก็บเพชรมานิดหน่อยนะผม ให้มันครบ 4,000 เพชรนะผม ตอนนี้ผมก็มี 4,000 เพชรแล้วนะ เป็นที่เรียบร้อย โอเค สำหรับวันนี้มันเป็นตู้กาชาภาคสงครามเลือดพันปีนะผม ซึ่งมันจะไปในวันนี้แล้วนะผม วันที่ 30 ช่วงเวลาบ่าย 2 โมง ตู้นี้ก็จะไปแล้วนะผม ซึ่งผมก็เลยถือโอกาสมาสุ่มเลยแล้วกันนะผม ตัวละครที่ผมอยากได้ก็แน่นอน ตัวละคร 3 ตัวนี้ผมก็อยากได้อยู่นิดนึง แต่ตัวละครหลังตู้ผมอยากได้มากกว่า ก็คือท่านไอเซนนะผมไอเซน ร่าง 6 ปีนะผมไม่ใช่ ไอเซนร่างภาคสงครามเลือดพันปีนะผม ตอนที่เขาใช้วิธีมารกุเรเทนเมสึนะผม ซึ่งผมอยากได้ตัวละครนั้นมากที่สุดแล้วในตู้นี้ แล้วก็ตัวละครไหนก็ได้ที่มันเป็นภาคสงครามเลือดพันปีผมเอาหมดนะผม โอเค เรามาเริ่มที่ step แรกกันเลยไหม แบบไม่ต้องแบบ เสียเวลานะผม คุณผู้ชมก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่า ถ้าตัวละครอะไรตัวพวกนี้มันมีอะไรบ้างนะ งั้นเดี๋ยวผมค่อยลองทดลองเล่นแล้วกัน แต่ขอสุ่มก่อนนะผม ขอหมุนแบบ10 ครั้งใช้150นะผม ครั้งแรกใช้150เลือกกันเลยนะผม ผมตั้งงบไว้ประมาณ 1,000 เพชรนะผม เฮ้ยโห step แรกก็ลงละ เอาวะ
命の選択権は
ผู้ชนะ
勝者にある。
วิชิตชี้เป็นชี้ตาย โอ้อิชิดะอุริว ผมมียังวะ
あの人の下で戦って死ね。
ข้าจะสู้และตายเพื่อคนนั้น
それだけだ。
มันก็แค่นั้นเอง มันเราไม่อีกคาคู่นะ ไอ้โลนมาติดกันเลยนะ อันนี้ โมโมะนะผม อันนี้รันงีคุนะผม โอ้โหรันงีคุมาติดกันเลย อิชิดะ
わしらは弱くありたくない。
โอ้ โห
常に強くありたい。
พวกข้าไม่อยากอ่อนแออยากเป็นคนแข็งแกร่ง โอ้โห ซาบิมารุนะผม โอ้โห step เดียวนะ ได้มา2ตัวเลย
逃げき決殺。
ซุยฟงนะผม มาซึมาโต้นะผม เอาอีกแล้ว มาซึมาโต้มาเยอะเกินไปแม่มาซึมาโต้ โอ้โห 3 ตัวเลย และไอ้โล้นก็2ตัวนะผม โอ้โห เฮ้ย อิชิดะผมยังใหม่วะ สีเขียวเนี่ยนะ สีเขียวดูท่าอ๋อ มันเป็นตัวละครเก่านะผม เราค่อยก่อนเลย มันมีหลุด rate นะตู้นี้ หลุด rate วะ เพอๆผมอาจจะสุ่มแค่ เดี๋ยวดูท่าตีตัวนี้กันมันเป็นยังไง เป็นตัวละครเก่าอ่ะตัวละครเก่าเลยนะสำหรับตัวนี้ ผมเพอๆว่าอาจจะสุ่มแค่5 step นะถ้ามันยังไม่ได้ตัวละครที่ผมต้องการ step ที่2ครับ ดูสิจะได้ไหม โอ้โห step นี้ก็ได้เว้ย step ที่2ก็ยังได้ครับ
お前、何言うてるか分かってんのか。
ชินจิ ฮิราโกะชินจินะผม ร่างนี้ผมยังไม่มี ก็โอเคนะ มายูริครับผม มายูริมาอีกแล้วโอ้โหโอเค สีฟองนะผม อันนี้เพนเกน
僕はヘビや。
ถ้าเป็นอสรพิษ อิชิวะลูกกินขี้เกลือนะ ชิดะอุริวขี้กากนะ
真っ白。
นี่มาเชโลคิกนะผม ไอหัวเขียว อิชิดะอุริวมาอีกแล้วโอเค step นี้ได้ตัวเดียว ตัวเดียวก็ถือว่ายังดีดีกว่าไม่ได้เลย เอามาฟาร์มเพชรได้นะ2 step ได้มา3ตัวถือว่ายังคุ้มอยู่ตอนนี้ มาดูกันว่า step ที่3ผมจะได้หรือเปล่ามาดูกัน เหลือ400ละ 3,400 เพชร มาดิ มาดิโอ้โห step นี้ก็ได้ครับผมอะไรวะเนี่ย step ที่3
さようなら。
โอ้
世界でただ一人、
รู้เลย
私を喜ばせた人よ。
ยังดีนะโอ้โหอุโนะฮนะเลสยาจิรุ ร่างนี้ผมโคตรชอบอ่ะ ที่ผมบอกอ่ะภาคสงครามเลือดพันปีเนี่ย เขาใส่ตัวนี้มาด้วยนะ โอ้โห โคตรคุ้มโคตรคุ้มนะครับ โอ้โหทำไมตัวละครซ้ำ3ดาวมันเยอะจังวะ เนี่ยอาซูบุโตะ แชท
悪いな。
เคนเซ
飛ばせ。
โอ้โหเคนเซมาอีกแล้ว รู้สึกว่าดวงวันนี้มันจะมาตัวซ้ำเยอะนะ สำหรับพวก3ดาว4ดาวเนี่ย เหี้ยแต่เอาจริง ผมได้ตัวละครที่ผมแบบอยากได้มาละ เนี่ยโอ้โหหน้าโคตรหลอน หน้าตอนตีโคตรหลอนสำหรับอุโนะฮนะเลสยาจิรุ ดิ <laughs> เป็นสายตีธรรมดานะผม สำหรับตัวนี้เขาบอก เป็น อดีต meta PVP นะสำหรับตัวนี้เก่งใน PVP แต่ก่อน มาครับ step ที่4เรายังไปกันได้นะ เรายังไปกันต่อได้นะผม step ที่4ถ้า step ที่4ได้อีกผมว่าโคตรจะดีเลยโคตรดีเลย ขอเหอะ step ที่4โอ้โห step ที่4ผมก็ได้เหี้ย อะไรวะเนี่ยดวงอะไรวะเนี่ย จงกลืนกินโนซาราชิ โอ้โห มีป้า อันนี้ป้ามาแล้วเคมาจิก็ต้องมา โอ้โห
はじけ飛び梅。
ยูมิโมโมะนะผม
僕は最後まで自分の美学のままに戦うよ。
ไอตัวนี้เสียงคุ้นๆ อ๋อ เทนซาจินนะผม
汚れのすべてが
ความสกปรกทั้งหมดคือพลังของข้า
私の力に。
โอ้โห มันสกปรกจริงว่ะ มาซึโมโตะรานิคุนมบึ้มบึ้ม โอ้โห อันนี้ก็ไม่แพ้กันนะ อุโนเอะ โอริฮิเมะ แบบ บึ้มบึ้ม หมดแล้วใช่ไหม โอเค ต่อไปอะสเต็ปการันตีอะยังไงก็ต้องสุ่มอะ <laughs> แม่งกูได้ทุกสเต็ปเลยยัดเข้ จะเที่ยวนะผม เคนปจิร่างนี้สีส้มเหรอวะ อ๋อ เป็นร่างที่เขาใช้แบบ ปลดปล่อยวางไข่ครั้งแรก ผมบอกเลยว่าร่างนี้ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่ นะครับสำหรับเคมจิร่างนี้นะ มาครับ สเต็ปการันตีสเต็ปที่5นะผม มา เหลือ 2,900 เพชรไปเลย มันเกินนั้นนิดนึง เกินนิดหน่อย ไม่เป็นไรหรอก สเต็ปนี้ไงก็การันตีแล้วไม่ต้องลุ้น การันตีแล้ว ไอ้ห่า เคมจิอุ้มมา2ตัวเลยเหรอ โอเค เอามาอัพ ทำให้ตายเอา ไม่เป็นไร อุ้ยโอ้
母上が自分の意志で呪いを捨てると決めたように、
โอ้โห
私も自分の意志で呪いを受けると決めたのです。
มาแล้วนะผม นานาโอะจัง นานาโอะมานะผม สเต็ปนี้2ตัว 3ตัวเลยไหม 3ตัวเลยไหม
義理立てか。
อันนี้มันก็ดวงดีขนาดนี้ละ
まあ、それも君らしい。
ขอกดแบบกดไปเรื่อยๆแล้วกัน โอ้อิจิโกะร่างสีขาวนะ โอเค สเต็ปนี้ได้มา2ตัว ถือว่าคุ้มเลย การสุ่มคลิปเนี้ยคุ้มมาก โอ้โห นานาโอะร่างที่ใช้ดาบฮักเคียวเคนนะ ดาบศักดิ์สิทธิ์ฮักเคียวเคน โอเค ผมอาจจะสุ่ม ยังจะสุ่มต่อได้นะเนี่ย <laughs> ยังสุ่มต่อได้เนี่ย ผมขอลองสุ่มต่อแล้วกันนะ เผื่อมันจะได้ตัวละครใหม่อีกสักนิดนึง มาครับ ยังเหลือ 2,900 ผมขอไปต่อแล้วกัน นิดนึง เพราะผมได้ตัวละครใหม่มาเยอะเลย โอ้ สเต็ปนี้ไม่ฮะ โอเค สเต็ปนี้เกลือ
さあ。
มันจะได้ทุกสเต็ปมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม นะผม สเต็ปที่7 ดีไหม สเต็ปที่7ใช้200มา สเต็ปที่7มา เหลือ 2,500 เพชรละ สเต็ปนี้ได้ปะ ปฏิเสธเลย โอ้โห ลุ้นอยู่ว่ามันจะปฏิเสธหรือเปล่า
母上が自分の意志で呪いを捨てると決めたように。
นานาโอะไว้แล้วโอเคไม่เป็นไร เอาตัวซ้ำๆมาเยอะไม่ชอบนะครับ
はじけ飛び梅。
เอามาอัพได้
私たちは他の。私は
สี่ดาวออกรัวๆเลย
レンジが元
สี่ดาวอีกแล้วโอเค มีสิทธิ์ที่5ดาวจะออกอีกนะครับ ถ้า4ดาวออกรัวๆเงี้ย หรือเปล่า มโนไปเองหรือเปล่า โอเคไม่มี ก็ถือว่าได้นาโอะจังมานะครับผม สเต็ปที่8 8 9 10ตอนนี้เหลือ200 500น่าจะไปอยู่น่าจะไปได้อยู่ นะผมมาสเต็ปที่8ไป จะเหลือไว้สัก 2,000 แล้วกัน ถ้าไม่ถึง 2,000 ก็ใช้ฟาร์มตัวละครแล้วก็ให้มันถึงแค่นั้นเอง ขอไอเซนมึงออกให้กูเหอะนะ
我が力は強大。
พลังของข้าไร้กาจ
小説系最強の力だ。
แข็งแกร่งที่สุดในสายน้ำแข็ง โอ้เฮียเรนมาลูกครับหลุดเลทตัวนี้ เป็นดาบฟันวิญญาณของฮิซึกยะโทชิโร่นะ แต่เป็น5ดาวนะผม
母上が自分の意志で呪いを捨てると決めたように、
โอ้มาอีกแล้วนานาโอะจัง ออกมาอีกแล้วครับ
私も自分の意志で呪いを受け。
เยี่ยม 3/5 ไปแล้ว ออกมาอีกสักตัวไหม ออกมาอีกเถอะ
傷とは気構えに負うものだよ、ニーニョ。
はじけ飛び梅。
จงทะยานอุบิเมะ โอเค ก็สเต็ปนี้ออกมา2ตัวเลยทีเดียว สำหรับตัวละครใหม่แล้วก็นานาโอะ นะผมนานาโอะจัง ตัวนี้ตัวละครเก่าปะ ก็เป็นสายโจมตีแบบระยะไกลนะ สำหรับเฮียวรินมารุร่างนี้ โอเคเรายังเหลืออีก 2,300 กว่าเพชรนะ สเต็ปที่9ใช้250เพชร มา โอเคสเต็ปที่9ไป ถ้าได้ก็โอ้โหได้อีกครับ วันนี้แม่งวันอะไรวะ วันนี้วันอะไรวะ
私の春光は風。
เชนโคก็คือ โอเค ได้เป็นโยเขาเรียกอะไรซุยฟงนะผม ซุยฟงล่างพันปี ภาคสงครามเลือดพันปีนะผม โยโรอิจิมาทั้งซิกทั้งจานเลย คิมปติ
故に
มันจะได้ชื่อว่าวาบิสเกะไงล่ะ
笑い。
คิระอิซึรุนะผม ซุยฟงนะผมซุยฟง3ดาวนะ โอ้โห ซุยฟง3ดาว ต่อไป มันจะเจ็บจนสมองแทบจะละลายเลยแหละ อันนี้มายุรินะผม
1対1じゃ勝ち目ないって。
ลูปีนะผมลูปี ผมขอเรียกมันว่าลูตูดแล้วกันนะฮะ มา ซุยฟงร่างนี้ก็ใช้ได้อยู่มั้ง ขอดูแผ่นหลังหน่อยแผ่นหลังช่าง เซ็กซี่ซะเหลือเกิน โอเค สำหรับวันนี้นะแต่ว่ายังนะผมสเต็ปการันตี ไม่เหลือที่จะพลาดอะส่งดีครับรอเลย <laughs> สเต็ปการันตีนี่หว่า เหลือ 1,900 เพชร นี่เป็นไรเราไปฟาร์มให้มัน ครบแล้วกันนะผม
出ておいで。
จะออกมาอสูร39โอ้โห คุซาจิชิยาจิรุนะผม ไอเซนไม่ออกให้กูเลยอ่ะไอเซนไม่ออกให้ผมเลยอ่ะ เห็นไหม เฮ้ยโอ้
母上が自分の意志で呪いを捨てると決めたように、
4/5 ไปแล้วไอ้เหี้ย นันโอ
私も自分の意志で呪
4/5ไปแล้วครับผม 5/5เลย เหล็กตัวเดียว 5/5แล้วนะ ทำไมนานาโอะขยันออกให้ผมจังวะ งง เอาไปอัพเลยเอาไปอัพเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยสำหรับการสุ่มกาชาตู้นี้ไม่ได้เอเซนไม่เป็นไร เราได้ตัวละครเยอะอยู่ ส่งไปถึง10 สเต็ปเลยทีเดียว จากมีประมาณ 4,000 ใช้ไป 2,000 เพชรนะก็ถือว่าคุ้มนะ มันคุ้มแล้วมันไปต่อได้อะ มาครับเรามาดูของที่เราได้กันมาเก็บของก่อนแล้วกัน <coughs> ขออนุญาตเก็บของก่อนแล้วกันนะครับผม ได้ของมาเยอะ โอเค เรามาดูตัวละครที่เราได้กันในวันนี้หน่อยว่าได้มากี่ตัวแล้ว ปึ๊บ โอ้โห ใช่ปะ ไหนวะทำไมมันดูน้อยๆ ไหนวะ อ๋อมันอยู่ข้างล่างท้ายๆเลยวะ เอ๊ะ มันหายไปในหมดวะ ได้มาเยอะอยู่นะ อ๋อรู้แล้วผมลืมกด5ดาวฮะ อ้าวไม่ใช่อีกเหรอ อ๋อ5ดาว ทั้งหมด อ๋อ5ดาวทั้งหมดผู้ลึกกดทั้งหมด นะผมก็ว่าอยู่มันหายไปไหนวะ นี่นะผมตัวละครที่เราได้กันในวันนี้ ก็มี1อิชิดะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัวนะผมแล้วได้ตัวซ้ำมา4ตัว5ตัว ถือว่าคุ้มนะผมว่าคุ้มเลยครับกาชาตู้นี้ นะครับผมก็ สำหรับ เดี๋ยวผมอัพนานาโอะหน่อยแล้วกันอัพนานาโอะให้มันเป็นตัวละคร4/5ไปเลย อัพให้เขาเลย เดี๋ยวว่าตัวละครนานาโอะซ้ำอ่ะ นี่นะนานาโอะ เอ๊ะรู้สึกว่านานาโอะมันมีเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวผมดูก่อน1 2มันมีตั้ง4ตัวทำไมผมเห็นแค่2ตัววะ ไอ้เท่นะ ขอเอาไปก่อนแล้วกัน อัพตัวละครแบบ3ดาวอัดไปก่อนแล้วกัน มันลกอะมันเกะกะนะครับ สำหรับชุดว่ายน้ำ สำหรับ เขาเรียกอะไรนะ กาชาชุดว่ายน้ำในวันนี้นะผมมันเข้ามาช่วงเวลาบ่าย 2 โมง ซึ่งผมเดี๋ยวผมต้องขอเวลาไปเก็บเพชรก่อนถึงจะมาสุ่มได้ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ อาจจะยังไม่ได้สุ่มในเร็วนี้นะผมอาจจะ ตู้มันต้องเว้นระยะหน่อย ทำไมอ๋อนี่ไง ถึงว่ามันหายไปไหนวะ 3/5ไปเลยเอ้ย4/5ไปเลย เรียบร้อยนะผม 4/5เลย โคตรโหด โอเคบวก4ไปแล้วสำหรับนี้ ต่อไปเคมบาจิ จากภาคสงครามเลือดพันปีนะ อัพไปเขาเลย ได้มาซ้ำมาตัวหนึ่ง ก็ถือว่ายังดี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไอ้โล้นได้มาอย่างเยอะ ไอ้ดาวมาดาราเมะเนี่ยผมได้มาโคตรเยอะเลย ตัวซ้ำอ่ะ โอเค อัพไปก่อน เรียบร้อย จงกลืนกินนะผมจงกลืนกินโนซาราชินะ ก็คือ บังไคของเขานั่นเอง อัพไปก่อน รูปแบบรูปอาร์ตเขาก็ดูเท่มากนะดาบใหญ่ๆแบบสะพายแบบ พาดบ่า ยังหล่อ สำหรับเคนปจีนะ จะมาเรียนแบบเอจิโกะแล้วนะครับ โอเค ต่อไปอัพให้ อันนี้ดีกว่าอุโนฮนะดีกว่า อัพให้ป้าแกดีกว่า สายโจมตีปกติสีม่วง เลือกทั้งหมดไปไม่น่าจะมีตัวซ้ำแล้ว อัพอย่างเดียวช่วงนี้ <laughs> แบบฟาร์มเพชรกันมันละตัวละครพวกนี้ มีกี่ตัวนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ตัวตีไป50เพชรตัวละ50เพชรคันแรก50 50 15 20 25 30 40 45 450เพชรอ่ะ ก็ขั้นแรกนะยังไม่รวมขั้นสอง ขั้นสองก็ได้ตัวละ75เพชรก็ ตีไปครับ ประมาณนี้เลยครับสำหรับการสุ่มกาชาในวันนี้นะผมก็ ถ้าใครชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดคลิปนี้ให้ผมด้วยนะ เนี่ย ตัวละครใหม่ตัวละครหน้าตู้ที่ผม ตู้ของโนซามิผมก็ได้ครบนะ ตัวละครหน้าตู้ในตู้ที่แล้ว โอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม